สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และก็สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตนะครับของสมาชิกของ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเรานะครับคำเตือนนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหา ของคลิปนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความมงคลเท่านั้น ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีการคำนวณนะครับ ไม่มีสูตรให้ ไม่มีสูตรแจกนะครับ และไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและใช้สติสัมปชัญญะในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับนะ <coughs> คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับฮานอยนะครับของวันที่ 29 ไม่ใช่ดินะครับของวันที่1เนาะวันที่1 มีนานะครับปี 65เป็น วันที่ตรงกับนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกผลรางวัลนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆกันนะครับผมนะ มาดูของวันที่ 28 กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูของวันที่ 29 นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับนะ ก็ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือน ให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความมงคลเท่านั้น ตัวเลขเป็นเลขมงคลประจำวัน เป็นเลขกำลังวันนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกไม่ใช่เลขสูตรนะครับ จะไม่มีการคำนวณใดๆทั้งสิ้นนะครับ เลขมงคลนี้จะเป็นในทางของเลขดับและก็เลขเด่นนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและ โปรดใช้สติสัมปชัญญะในการรับฟัง วิดีโอนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปของวันที่ 1 วันที่ 2วันที่ 2 นะ ก่อนที่จะไปดูของวันที่ 2 นะครับ เรามาดูผล ของวันที่ 28 นะครับ เล่นผมอีกแล้วนะครับ งวดก่อนนู้นก็ 005500 นะครับงวดนี้เอาอีกแล้วนะครับนะ 7 1 9 นะครับ 9 9 6 เหลือไว้ทำไมอีกตัวหนึ่งทำไมไม่ 9 9 9 9 ไปเลยนะครับนะก็มาดูกันนะครับ ตรวจเลขดับก่อนนะครับ ดับหลักใครหลักมันนะครับดับหลักละ1ตัว นะครับไม่ต้องยุ่งกับหลักอื่นนะครับดับหลักพันผมให้ดับ4มาเลข9นะครับดับหลักร้อยผมให้ดับ4ก็มาเลข9ดับหลัก10ผมให้หลักดับ6ก็มาเลข9นะครับดับหลักหน่วยครับ ผมให้ดับ6มาเลข6ดับไม่อยู่นะครับสำหรับหลักหน่วยก็ดับก็ไหลยาวมานะครับก็ไหลยาวมาหลายงวดนะครับ3งวด นะครับ <coughs> ไหลมาปุ๊บรอดูงวดหน้านะครับ <coughs> น่าจะอยู่ส่วนของเด่นนะครับเข้าเฉพาะในส่วนของ6นะครับ นี่ มาแค่ติ่งด้วย มาตัวเดียวในหลักนี้จะมา9ก็ไม่ได้ เนาะจะมาเป็น9กลับเป็น6ก็น่าจะให้หน่อยนะครับก็อันนี้ก็มีแค่9ไอ้6 8นะครับมันไม่ได้ประกบ9เลยไม่มี9ตัวนั้นนะครับ9 9 6นี่มีแค่2 6 9 6 2 9นะครับถ้าเลขถ้าหามหรือว่าเบิ้ลหน้านี่ยากอยู่แล้วนะครับผมไม่ประกบอยู่แล้วสำหรับในตัวนี้นะครับนะ ทีนี้มาดูของ วันที่2กันนะครับ วันที่2ไม่น่าพลาดนะตัวเด่นนะไม่ต้องสนลองไม่ต้องสนใจดับนะสมมุติใครไม่ชอบดับนะ ผมว่าน่าจะมานะครับ ในตัวเด่นเนี่ยเลขเด่นเนี่ย มีแบบวัดใจตัวเดียวนะ แต่ก็จะทำให้เหมือนเดิมนะครับดับหลักใครหลักมันเหมือนเดิม ดับหลักพันนะครับ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็ดับสุดท้ายก็จะเป็นดับหลักหน่วยนะครับ ดับหลักละ1ตัวนะครับผมจะย้ำเสมอไม่ต้องไปยุ่งกับหลักอื่นนะครับดับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าไปดูที่อื่นมานะครับก็ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับมันไม่ใช่เลขคำนวณนะครับผมขอบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เลขคำนวณ มาดูดับกัน ดับหลักพันดับหลักพันยังอยู่ต่อเนื่องนะครับดับหลักพันนี่เกือบ20วันแล้ว นะ7ดับหลักพัน <coughs> มาดูดับหลักร้อยนะครับ ดับหลักร้อย 7นะครับผม พันก็7ร้อยก็7เอา ดับหลัก10ครับ6มาที่ดับหลักหน่วย7ครับผม ถ้าใครนะครับไม่ต้องสนใจดับก็ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบตัวนั้น วันที่2นะครับลืมเขียนวันที่ เดือน1เดือน3ปี65นะครับ มาดูตัวเด่นตัวเด่น ดูจะมาครบหรือเปล่านะครับ วัดใจนะครับมีแค่2ตัวนี้ เดี๋ยววัดใจเดี๋ยววงให้นะครับ มี8กับ9นะครับ3ตัวมี8 9ไหนตัวหนึ่ง8 9อะไรดี8 9 3 4ตัวมี8 9 3 2ดูมันจะเข้าตัวติ่งหรือเปล่า2ถ้าไม่มี3ตัวนี้ผมคิดว่า2นะครับผมคิดว่า2ประกบนะครับ8 2 8 3 8 6 8 9 9 3และก็92นะครับ 0 8 9 0 8 6 0 0 9 6 6 7 9 6 2 8 6 2 8 นี้ย้ำตัวเดิมไปเลย นะครับ5คู่อันนี้6นะครับก็โอเคนะครับผมนะคลิปนี้นะครับใครชอบนะใครชอบก็ฝากไว้พิจารณานะครับโดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมนะ ส่วนจะมาหรือไม่มานะครับ ก็ไม่อาจเฉพาะเจาะจงได้เนาะเพราะว่านี่เป็นเลขกำลังเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ